안녕하세요 ทุกคนกลับมาพบกับเพปาย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือแบบว่ามาในธีมแบบน่ารักหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือหน้าไม่ได้แต่งหน้าก็คือจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นหนูก็คือวันนี้น่ารักมากทุกคนเราไม่แน่ใจว่าเราซื้อมาเกินร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวเราอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคนก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะคะทุกคนเพราะมันแบบส่งมาจากจีนนะคะ แต่น่ารักอะแต่ขออนุญาตถอดละกันเนาะคืออยากใส่มาให้ทุกคนดูแล้วก็แล้วกันอะไรเงี้ยน่ารักดีอะไรเงี้ยก็คือเรื่องในวันนี้ปายก็คือจะมาเล่าหลาย ๆ อย่างในชีวิตคือมันแบบ อาจจะเป็นครั้งที่แบบว่าหลายร้อยครั้งมากที่แบบชอบมาเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าปายเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้มีเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้มีสังคมอะไรมากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าแบบทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะมีเป็นแบบเราไหมหรือทุกคนอาจจะมีอาจจะไม่ได้เป็นแบบเราก็ได้นะคะปายก็จะมาเล่าเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปายก็คือจะมาเล่าโดยรวมแล้วกันนะคะ ทุกคนจริง ๆ แล้วเนี่ยปายก็คือแบบชอบการเป็น YouTube นะคะ แต่เราก็คิดในใจว่าแบบเออณตอนเนี้ยสมัยเนี้ยคือเขาก็แบบมีหลาย ๆ คนที่แบบเขาก็ไปไกลเอ้ยเออมีคนดูเยอะมากมายอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราจะมาทำตอนนี้มันก็คือเหมือนแบบ อาจจะแบบไม่มีใครมองเห็นเลยก็ได้ หรืออาจจะมีแบบคนเห็นอยู่ก็คือจะเป็นส่วนน้อยนะคะ ตรงนี้ปายก็รับได้นะคะปายรู้สึกว่าก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำเลยในสิ่งที่เราแบบอยากทำจริง ๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่ปายทำอะปายเป็นคนที่ชอบแบบการท่องเที่ยวมากๆ แต่ซึ่งแบบณตอนนี้ปายก็คือแบบทำไม่ได้ก็คือแบบไหนงานเอ่ยอะไรเอ่ยเรื่องตังค์ด้วยปายเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้เป็นคนที่แบบรวย แล้วก็ไม่ใช่คนที่มีตังค์คือเป็นคนที่แบบหาเช้ากินค่ำเป็นพนักงานเงินเดือนปกติทั่วไปที่มีรายจ่ายที่มีภาระที่จะต้องจ่ายเยอะแยะอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่คือแบบเราต้องจ่ายอะไรเงี้ยเนาะซึ่งแบบปายเองเนี่ยไม่เคยรู้แบบคือเรารู้ว่าเราชอบการท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราชอบนะคะ แต่ เราอะกลับไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องนั้นเลย เราเหมือนแบบมองผ่านมันไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าชีวิตเราอะทุกคน มันเหมือนแบบเราต้องดิ้นรนอะถ้าเกิดเราไปแบบไขว่คว้าความฝันของเราเนี่ย เราไม่รู้ว่า เราจะมีชีวิตรอดยังไง เราจะเอาเงินที่ไหนไปทำตามความฝันหรือแบบว่าเงินวันนี้เราจะมีกินเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะคะทุกคนมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าปล่อยผ่านไปนะแต่พอมันก้าวมาในนี้มากกว่านะคะ ทุกคนที่มันเห็นภาพรวมหลาย ๆ อย่างที่มันแบบตอนแรกมันก็คงจะยังไม่ชัดเจนเหมือนวันนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเราชัดเจนว่าเราอยากเรียนหนังสือใช่ไหมมันมีสองสาขานะคะ คือคณะเนี่ยมนุษยศาสตร์แต่มันมีสองสาขาที่ปายอยากจะเรียนก็คือ มันจะมีอังกฤษธุรกิจกับการท่องเที่ยวซึ่งอังกฤษธุรกิจเนี่ยมันเพื่อนปายเนี่ยก็คืออยากเรียนก็คือตอนแรกเหมือนปายก็คืออยากจะเข้าตามเพื่อนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันคือสิ่งที่ปายชอบและปายก็เคยเรียนเป็นปวชมาแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าไม่จบนะคะทุกคนอันนั้นก็คือแบบตามเพื่อนมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบปายไม่จบนะคะจนแบบว่าปายก็เลยมานั่งคิดใหม่ว่าเออแล้วตอนแรกก็คือแบบคิดแต่ตอนแล้วว่าจะเรียนสาขาอะไรดี ซึ่งปายก็เลยแบบว่า จะเรียนสาขาการท่องเที่ยว แต่พอไปดูแล้วเนี่ยสาขาการท่องเที่ยวเนี่ยปิดปรับปรุงนะคะ ทุกคนมันก็เลยกลายเป็นว่าปายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเรียนสาขานั้นได้ปายก็เลยมี choice เลือกแค่ตัวเดียวก็คือน่าจะเป็นเรียนเป็นภาษาอังกฤษธุรกิจนะ แต่ปายไม่คิดเลยว่ามันจะแบบหนักขนาดนี้นะคะ ซึ่งไปแบบมันเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลย แล้วปายก็แบบเจอเพื่อนที่เขาแบบค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลย แล้วเราเหมือนคนที่แบบอ่อนด้อยมาก คือเรารู้สึกว่าเป็นคนที่ฉันอ่านสะกดคำอะไรฉันก็สะกดคำไม่ค่อยจะได้เลยอะไรเงี้ย คือไม่ได้เลยอะทุกคน มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบกดดันตัวเองมาก แล้วไหนจะงานเราที่แบบว่ามันรัดกุมมากๆเลยไหนเราจะต้องปวดหัวกับคนที่ทำงานเอ่ยอะไรเอ่ยเงี้ย มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยเป็นความเครียดอย่างหนึ่งสำหรับปายนะคะก็มันเป็นความเครียดสะสมยิ่งตอนที่เรียนแบบว่าเขาจะให้เรียนรวมก่อนเนาะแต่ว่ามันก็คือเราเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยไงแบบว่าหนักด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เลยเครียดเครียดเครียดทุกวันเครียดเครียดทุกวันคือคิดในใจว่าอยากจะออกจากสาขานี้คือคิดในใจว่าอยากจะเปลี่ยนย้ายสาขาเอยอะไรเอยแต่เพื่อนที่เรียนก็คือน่ารักมากเลยนะคะที่เรียนในคณะในสาขาเดียวกันกับปายก็คือแบบมีแต่คนน่ารักเลย คือแบบดีเพื่อนดีทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยคอย support คอยช่วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะย้ายดีหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนอะดีมากเลยเราไม่รู้ว่าเราออกไปแล้วเราจะต้องไปเจอแบบอะไรใหม่ๆ แบบเพื่อนจะเป็นยังไงเอยอะไรเอยเพราะว่าเพื่อนคณะนี้ก็คือแบบดีน่ารักเวอร์อะไรเงี้ยปายก็มาตกตะกอนใหม่ๆว่าเออจริงๆแล้วอะสิ่งที่ฉันชอบอะก็คือฉันชอบการท่องเที่ยวนะ ภาษานะมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าปายชอบภาษาเกาหลีเอยปายก็อาจจะไปเรียนภาษาเกาหลีไปเลยก็คือจบคือภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษาที่ ปายรู้สึกว่าปายชอบมากนะตอนนี้นะคะ คือปายชอบเกาหลีเนาะปายดูซีรีส์เกาหลีทุกวัน มันแน่นอนอยู่แล้วว่าปายอาจจะมีพื้นฐานนิดๆหน่อยๆที่ปายอาจจะพอรู้บ้างจากที่ปายเคยเรียนกับครูเข็มด้วยนะคะ ก็คือปายสามารถที่จะสะกดภาษาเกาหลีได้ อ่านภาษาเกาหลีออกในบางคำอะไรเงี้ย ก็คือน่าจะง่ายกว่าภาษาอังกฤษที่เราแบบเรียนอยู่ณตอนนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งปายก็เลยแบบคิดในใจว่า เออ ถ้าปายเรียนการท่องเที่ยวอ่ะ จริงๆแล้วปายแบบไปเป็นไกด์ไกด์เกาหลีก็ได้อะไรเงี้ยนะ หรือว่าจะไปอยู่แบบไปทำงานที่เกาหลีอะไรเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะอันนี้มากกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าในสิ่งเนี้ยเราไม่ภาษาอังกฤษอะเราไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะทุกคน มันก็เลยกลายว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ มันจะเหมือนการที่เราฝืนไปมากเลยอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ปายก็เลยแบบคิดในใจว่าแต่เพื่อนก็ดีมาก คือตอนนี้มันก็เลยแบบตกตะกอนมาในตัวเองว่าแบบ จริงๆแล้วปายก็คงจะเรียนภาษาอังกฤษธุรกิจนี้ต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะปายก็คิดว่าปายอยากจะเรียนที่นี่ต่อไปเพราะว่าก็ดีด้วย แล้วก็เพื่อนก็คอย support เรา แต่เรารู้ว่าเวลาเราสอบเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเราได้นะคะแต่คิดว่าเราอ่ะก็ต้องพยายามตัวเองและอย่างหนึ่งนะเราอ่ะอยากเรียนอังกฤษเอ้การท่องเที่ยวใช่ไหมยังไงการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ต้องมีภาษาที่เป็นตัวเชื่อมด้วยนะคะ ปายก็เลยคิดว่าคือถ้าปายจะเริ่มนับหนึ่งใหม่มันก็เหมือนปายเสียเวลาปายก้าวขามาแล้วข้างหนึ่งอะทุกคน คือมันยากมากที่เราจะถอยหลังกลับไปเราไปเริ่มต้นใหม่ คือมันก็เลยแบบคิดในใจว่าหรือว่าจะเรียนอันนี้ต่อไปดี คือมันก็ไม่ได้เสียหาย คือยังไงเราเรียนการท่องเที่ยวมันก็ใช้ภาษาอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เราก็จะต้องมีความพยายามที่มากขึ้นกว่าคนอื่นเขา เพราะคนอื่นเขาเนี่ยมีพื้นฐานมาอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเครียดน่าดูเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน แต่เราก็คิดว่าเออพยายามเรียนต่อไปเถอะอะไรประมาณนี้เนาะ เป็น part ที่แบบว่าในที่ทำงานเอ่ยด้วยนะคะ ก็คือแบบ เราคิดว่าเราทำงานที่เนี่ยเราไม่ได้ชอบที่นี่เลย รวมถึงกระทั่งแบบคนที่ทำงานเอ่ยแต่ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะต้องเจอกับคนแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งปายเนี่ยก็ไม่ได้แบบติดอะไรมากขนาดนั้นที่จะต้องเจอกับคนแบบนี้อะไรเอ่ยอะไรเงี้ย แต่เราคิดว่าเราจะทนทำงานที่นี่ไปอีกถึงเมื่อไหร่ เรารู้สึกว่าเราอะทนมาก เออทำไปเถอะทนไปเถอะ อย่างน้อยเรากลับมาบ้านมันก็ให้เรื่องนี้มันจบไป แต่ว่าพอเราได้มาอ่านเรื่องเออของหมอกิจไทยด้วยนะคะ ที่แบบ จากไปแล้วเนาะ มันก็เลยเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะแบบ อ่านบทความตั้งแต่หมอกิจไทยเนี่ยสร้างเพจสู้ดีวะมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย ก็คือเนี่ยเราเป็นแฟนเพจของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคน ก็คือไปอ่านตั้งแต่เริ่มแรกของเขาเนี่ย ตอนเนี้ยก็คือจะไม่มีหมอคุณหมอกิจไทยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบ แค่ปีเดียวเองอะไรเงี้ย เราเพิ่งแบบติดตามหมอกิจไทยแค่ปีเดียวเองแล้วมันก็แบบ เออ เขาแบบสร้าง ความทรงจำอะไรหลาย ๆ อย่างเขาสร้างแบบประโยชน์หลาย ๆ อย่างกับคนที่นั่งดูอยู่ตอนนี้เหมือนปายด้วยเหมือนกันนะคะปายเนี่ยเข้าไปอ่านแล้วปายก็รู้สึกว่าแบบแบบว่า เออ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก็บเก็บอะไรมาคิดมากขนาดนั้น เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นวันหนึ่งที่มันผ่านไป ถ้าเรายังจะเอาชีวิตไอ้เรื่องมันไร้สาระพวกเนี้ยเข้ามาอยู่ในหัวสมองเรา เราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้อยู่บนโลกใบนี้อีกนานเท่าไหร่ทุก ร่างกายของเราเนี่ยเราเป็นอะไรบ้าง เราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเราจะเจ็บตัวเมื่อไหร่ หรือวันหนึ่งเราอาจจะหกล้มก็ได้ มันก็เลยคิดว่าแบบไปคิดในใจว่าแบบ เราสมควรที่จะชัดเจนกับ ความรู้สึกของเราความฝันของเราให้มากขึ้นค่ะณตอนนี้ปายก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออปายรู้แล้วว่าปายชอบการท่องเที่ยว ก็คือปายก็จะบอกว่าแผนปีปีใหม่เนี่ยนะคะปายก็คือจะไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ ก็คือจะไปจังหวัดเวียงจันทน์เนาะเขาเรียกเมืองหรือจังหวัดอะเวียงจันทน์ละกันนะคะ ทุกคนที่ปายจะไปเนาะปายก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นก้าวหนึ่งที่ปายแบบได้ออกไปเที่ยวต่างประเทศ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นประเทศที่แบบว่าอายุกิดติดเราเลยอะไรเงี้ยแต่ปายรู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่แบบคล้ายๆเหมือนแบบ คนกันเองอะเพื่อนบ้านกันเองเราสามารถที่จะคุยสื่อสารกับเขารู้เรื่องมากที่สุดในบรรดาหลาย ๆ ประเทศที่ ที่เราเห็นนะคะ แล้วก็น่าจะจำนวนเงินก็คือไม่ได้เยอะมากเท่าเหมือนกับแค่เราไปเที่ยวแบบเชียงใหม่เอ้ยเอ่อไปเที่ยวแบบในบ้านเราเองแล้วราคาก็คือน่าจะพอกันด้วยนะคะ ซึ่งปายก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปายจะไปทำ vlog ไปเที่ยวต่างประเทศลาวนะ ไปเที่ยวประเทศลาวให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นการนั่งรถไปเอ่ยแล้วก็ข้าวเอ่ยอะไรเอ่ยท่าที่พักเอ่ยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะคือมาแบบว่ามาแจกแจงรายละเอียดทุกอย่างคือแบบอันนี้เป๊ะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนก็คือ เราอยากจะทำตรงเนี้ยเพื่อให้คนที่รู้สึกว่าแบบเอออยากไปเที่ยวต่างประเทศประเทศแล้วก็งบประหยัด แล้วก็ไปได้จริงๆ อย่างที่มันแบบบางทีเราเห็นแต่แบบคนนึงเข้าไปยังไงอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราจะเอามาแบบประสบการณ์ของเราเอง โดยที่แบบเราก็เป็นคนที่เป็นพนักงานธรรมดาไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างอะไรนะแต่ว่าประเทศเราเนี่ยน่าจะแบบหลายๆคนก็สามารถที่จะไปได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราแต่เราก็รู้สึกว่าใครก็ไปได้แต่เราก็อยากจะแบบทำของเราจะทำออกมาแบบให้ตอบโจทย์มากที่สุดแล้วก็คือกับปายเนี่ยก็คือจะเป็นคนดูแบบการท่องเที่ยวเหมือนกันนะปายก็ชอบอะไรเงี้ยปายก็รู้สึกว่าปายก็จะเอามา adapt กับของตัวเองว่า คือถ้าเราไปทำคือถ้าเราไปจริงๆเนี่ยเราไม่มีตังค์ที่สามารถแบบนั่งเครื่องบินไปเหมือนที่เขาไปนะคะเราก็อาจจะเดินทางโดยรถไฟเอยหรือว่าเป็นรถทัวร์นะคะแล้วก็จะไปจองห้องพักที่พักราคาประหยัดอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าประหยัด save งบของเราเนี่ยไปก็คือจะทำตรงนี้นะคะเพื่อให้รู้สึกว่าเพื่อนๆที่แบบมาดูอยู่เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย มีภาระหน้าที่อะไรแต่เราก็คืออยากไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยในงบราคาที่ไม่แพงไม่แรงเราสามารถที่จะไปได้นะคะกับครอบครัวเอยหรือว่ากับเพื่อนเอยเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำแล้วเราก็จะทำแบบว่า เป็นทริปไว้ให้ละกันนะว่าค่ะนะคะว่าเราเนี่ยไปที่ไหนอะไรยังไงนะคะได้ไปจองถูกนะคะว่าตรงนี้ปายก็รู้สึกว่าเดี๋ยวปายก็คือจะจริงจังกับ YouTube มากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแบบว่าช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่นะคะแต่ก็คือแบบอยากจะจริงจังกับเพื่อนๆแบบแต่ว่าเราก็แบบมีภาระหน้าที่ที่มันเยอะนะคะทุกคนใช่แค่ภาระหน้าที่อย่างเดียวก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะ the แบกไม่รู้แบกอะไรนักหนาในชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็คือรู้สึกว่ามันไม่มีเวลาที่จะแบบคือเราจะมานั่งพูดในห้องอะทุกคนก็เห็นแต่เราพูดถูกปะ คือมันก็ไม่ได้ออกไปเห็นในโลกข้างนอกว่าเฮ้ยทุกคนบางทีทุกคนก็อยากจะออกไปเห็นแบบให้เราเป็นตัวแทนนะคะทุกคนได้ออกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ในสิ่งที่ทุกคนยังไม่ได้ไป หรือมีแผนที่จะไปแล้วก็ดูเราเป็นตัวอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากทำแบบนั้นนะแต่ว่ามันไม่มีช่วงเวลาเลยอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนมันก็เลยแบบว่าเดี๋ยวถ้าว่างๆอะไรเงี้ยไปก็คือแบบจะลงคลิปแบบไปเที่ยวบ้าง หรือว่าแผนตอนนี้ที่ไปจะไปเที่ยวลาวนะคะ ทุกคนก็จะแค่เป็นสองวันหนึ่งคืนนะคะ ก็คือสองวันหนึ่งคืนในที่นี้ก็คือแบบนั่งรถฉ่ำเลยเพราะว่าไปแบบว่าจองรถทัวร์ไปเพราะว่ารถไฟตอนแรกเนี่ยจะไปรถไฟนะคะ แต่ว่ารถไฟมันมันเต็มอะทุกคน คือมันก็เลยช่วยอะไรไม่ได้เนาะ ก็เลยจะมาบอกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลยจะมารู้สึกว่าไปอยากจะชัดเจนกับตัวเองให้มากขึ้น อยากจะมาลองลองกับ YouTube อีกสักตั้งหนึ่งอะทุกคน มันรู้สึกว่าเราหมดไฟหมดกำลังใจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไปแล้วเนาะ แต่ปารู้สึกว่าฉันอยากจะลองทำอีกสักตั้งหนึ่งเพราะมันคือความฝันของฉัน มันคือสิ่งที่ปายอยากจะทำด้วยนะคะ ทุกคน คือมองภาพรวมอย่างอื่น เรามองแค่ตัวเราเองว่าจริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของเราคืออะไร ตอนนี้ของปายเนี่ยมันก็คือมุ่งไปกับการท่องเที่ยว แล้วก็ YouTube ที่ปายทำก็คือปายอยากทำ YouTube แล้วก็พาเพื่อนเพื่อนๆเนี่ย สามารถไปเที่ยวกับปายได้นะคะ คือไปในที่นี้อาจจะแบบมองเห็นปายจาก YouTube แต่รู้สึกว่าเหมือนได้ไปด้วยนะคะ เที่ยวนะซึ่งปายนะไปเที่ยวนะจะต้องไปไปเที่ยวไปในงบที่มันประหยัดเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่มีเงินนะคะ ทุกคนแต่ว่าอยากไปเที่ยวเนาะมันก็จะเป็นการที่แบบเก็บเงินทั้งปีของเราเพื่อมาเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนปายก็จะทำแบบการเที่ยวในงบแบบเป็นปีไปนะคะ ถ้าเกิดจะไปต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยถ้าไปเที่ยวในแบบ ในจังหวัดเนี่ยคือไปก็ไม่รู้เลยว่าไปจะได้ไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยก็คงอาจจะเป็น vlog แบบเที่ยวกรุงเทพไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนก็คงจะเป็นประมาณนั้นเนาะมีคนดูไปก็อยากทำไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่บางทีนะบางอย่างมันก็ต้องมีเงินเข้ามาด้วยนะอย่างเช่นแบบถ้าไปเที่ยวอ่ะไปก็อยากจะทำแบบไปเที่ยวสักแบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีตังค์ขนาดนั้นไงทุกคนเราก็ยังเป็นพนักงานเงินเดือนที่แบบว่าถ้าลางานก็คือแบบ อาจจะโดนไล่ออกได้หรืออาจจะแบบโดนหักตังค์อะไรเงี้ยทุกคนมันก็เลยแบบ เอฉันก็ไม่กล้าลางานไปเที่ยวไหมหรือแบบถ้าไปมันก็ต้องใช้ตังค์เยอะเนาะทุกคนมันก็เลยแบบว่า งั้นปีละครั้งก็พอเนาะถ้าเกิดว่ามีคนติดตามเยอะๆเอ่ยมีสปอนเซอร์เอ่ยอะไรเอ่ยเงี้ยมันก็เออน่าไปอยู่แล้วทุกคนไปได้มันคือสิ่งที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยเนาะแต่เราก็จะไปในงบแบบประหยัดของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็คิดว่าเราคงไม่ได้ดังแล้วก็ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นเนาะก็คือเอา คือไปเท่าที่ไปได้เอางบประหยัดก็พอแหละให้เพื่อนๆแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตฉันสามารถที่จะไปต่างประเทศได้ในงบราคาที่มันไม่แพงไม่แรงอะไรเงี้ยเนาะแต่เราก็จะต้องมาคำนวณดูก่อนว่ามันแบบราคาประมาณไหนเราไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าปายเป็นคนที่ชอบแบบศึกษาตรงเนี้ยด้วยนะก็คือจะไปดูแบบเว็บนู้นแบบนี้ราคาเท่านู้นเท่านี้หรือแบบว่าแอบไปดูแบบพวก beauty blogger อะไรเงี้ยที่เขาแบบเป็นสายเที่ยวนะคะอย่างพี่บิงตี้นะคะก็คือปายชอบเขามากปายก็ชอบไปดูแบบว่าเขาก็ไปที่ไหนแล้วราคาเท่าไหร่เราสามารถที่จะแบบไป search ดูว่าเฮ้ยร้านนี้ที่ประเทศนี้อันนู้นนี่นั่นเราก็จะไปดูนะคะก็ขอจบคำบรรยายเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจปาย Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย